ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม RPB นะครับ อยู่กับเกม Ranger เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปเกือบอาทิตย์เหมือนกันนะครับผม ก็ตอนนี้มันได้เพิ่มโอกาสคู่เทพนะครับ คนที่ล็อกอินอาตอนสี่ทุ่มของวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ มันจะน่าจะมีคู่เทพมาไหม เดี๋ยวผมขอเปิดดูก่อน คู่เทพน่าจะเพิ่มโอกาสแล้วหรือเปล่า หรือจะเพิ่มพรุ่งนี้เช้า อืมแพ็คหนึ่งร้อยวัน โอ้ย เดี๋ยวถ้างั้นผมขออ่า ไปจัดแพ็คก่อนดีกว่า ก็เมื่อกี้ผมไปจัดแพ็คอ่าล็อกอินหนึ่งร้อยวันของรหัสนี้นะครับ ผมก็จัดไปแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับผม เดี๋ยวเรา ผมขอไปดูแพ็คว่าเดือนนี้มันมีอะไรมาก่อนนะ ผมขอไปดูแพ็คก่อนอืมการ์ดเรนเจอร์นะครับ เป็นอ่าแพ็คปกติของมันอยู่แล้ว นี่แพ็คการ์ดเรนเจอร์อ่าแพ็คกบเลียวนาดอันนี้ผมค้างมันไว้ เดี๋ยวผมค่อยมาทำ quest ทีหลังเนาะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นจะเป็นแพ็คเดิมๆของมันนะครับ อันนี้ก็เป็นแพ็คที่ผมเคยรูดไปแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยมาจัดแพ็คพวกนี้ที่หลังแล้วกัน มันยังไม่มีแพ็คที่น่าสนใจนะครับ เพราะผมรอแพ็คที่มันเป็นไอ้แพ็คพีร้อยของโคโรโบเนาะ มันจะเป็นแบบแพ็คที่ผมต้องการ เพราะผมต้องการทีมพีร้อยเหมือนกัน ถ้างั้นผมเอาจากใจผมอยากได้ตัวพระเอกมากกว่าตัวพี่สาวนะครับ แต่เขาบอกว่าตัวพี่สาวมันก็โหดนะครับ ชื่ออะไรนะ ชิชิอง โอ้ทำไมไม่เรียกชิออนกัน <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มคู่เทพห้าสิบตัวนะครับ เราจะสุ่มกันเลยนะครับ เพราะตอนนี้มันเพิ่มโอกาสมันก็อาจจะมีหมุนเล็กน้อยหรือเปล่า ถ้าเราจัดยี่สิบห้าตัวก่อน ชุดแรก คนหน้ากำลังจะจะแบบ ตอนนี้น่าจะสุ่มกันเยอะมากนะครับผม มันก็จะช้าๆนิดนึง ถ้าไม่ออกผมอาจจะต้องกดรูบี้นะครับ โอ้โห สุดยอด ตบมือครับทุกคน ตบมือ ได้มาแล้วครับ ขอแคปหน้าจอไว้สักหน่อยแล้วกันนะครับผม โห เมื่อกี้ผมกดผิดไปกดดับหน้าจอนะครับ เราใช้ไปประมาณ อ่า เท่าไหร่นะ ยี่สิบตัวไหมทุกคน ยี่สิบตัว เพราะเมื่อกี้มันมีห้าสิบสองตัวเนาะ เราก็ได้มาแล้วผมรอตัวรีสกิลมันมา ผลสุดท้ายมันก็มานะครับผม ถ้างั้นเราก็จะไปปั้นกันเลยนะครับผม ขอล็อกไว้ก่อน เราจะ ผมขออนุญาตปั้น ปั้นในคลิปนี้เลยนะ <laughs> ผมขี้เกียจทำอีกคลิปแล้ว ผมขอปั้นในคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเป็นการสุ่มชิออนนะครับ ชิอง เออ แต่ผมขอเรียกชิออนได้ไหมทุกคน อืม อาจจะแบบ ไม่ ไม่ถูกนะ แต่แบบผมขอเรียกชิ ชิออนดีกว่า เพราะชิองมันแบบดูรู้สึกแปลกๆ ผมกล่าวว่า เออ ถ้าไม่ได้ ผมอาจจะ สุ่ม สุ่มแบบใช้รูบี้แหละ แต่แบบ เฮ้ย มันออกว่ะ เลยแบบ เออ ใช้ได้ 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 โอ้เน็ตช้ามากครับทุกคน ตอนนี้มันหมุนมาก คนน่าจะไปสุ่มตู้เกียร์กันแม้ตอนนี้แบบ ทำไมผมได้ไวมาก โอ้ มันนานจัง ผมอาจจะ ข้ามไปเลยนะครับผม ขอข้ามตอนที่มันหมุนเสร็จเลยแล้วกันนะครับ อาจจะหมุนนาน ผมดูจากทรงละ เมื่อกี้มันก็ อ่า ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมขอมาหยอดตั๋วสัก อ่า สักสองร้อยรูบี้นะครับ มันอาจจะไม่เยอะแต่ผมขอหยอดสักหน่อย เผื่อได้นะครับผม แต่ผมก็หวังเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อมันไม่ออก ใช่ครับ มันไม่ออก <laughs> ตามสูตรครับ มันไม่ออกผม ถ้างั้นขอไปปั้นเลยแล้วกัน ไม่น่าเลยนะครับ น่าจะยัง แต่ผมไม่ได้อยากได้เกียร์ ช่องตกแต่งขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้แต่แบบถามว่ามีก็ดีไหม มันก็ดีนะ แต่แบบ ธาตุแสงในทีมผมตอนนี้มันยังไม่มีเนาะ ผมเลยไม่ได้ต้องการ มันขนาดนั้นนะครับผม ถ้างั้นผมขอปั้น ของไทโยให้เป็นร่างอันต้าก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปยัดกบ อ่า อันต้ากัน โอ้ ทรัพยากรมีพอดีเลย อัพไปเลยนะครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ อ่า damage ก็ สี่สิบเท่านะครับผม ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรู แล้วก็ยกเลิก อ่า ผลลัพธ์ buff ของศัตรูด้วยนะครับ skill สองก็จะเป็น skill อ่า เพิ่มทัก เพิ่มระยะโจมตีนะครับ ถ้าเป็นร่าง hyper มันจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ แต่ถ้ามันเป็นร่าง ultra มันก็จะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นของ hyper จะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็มันจะมีการ reset ทักษะ ของ ฮีโร่ฝั่งเราครับ หรือ ranger ฝั่งเรานั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราขอไปยัดกบ ultra ให้เป็นเลเวล สี่สิบ max เลยนะครับ เดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนอัพกบเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็อัพ จนเป็น สองร้อยสี่สิบ max นะครับผม เดี๋ยวถ้า มันสามารถอัพเป็น เก้า ดาวได้เนาะ แต่ผมอาจจะไม่ขึ้น เก้า ดาวนะครับ ตัวนี้เพราะว่า ผมไม่อยากเอา มันขึ้น เก้า ดาวเนาะ กบ เก้า ดาวผมมันไม่พอแล้วมัน เอาเป็นร่าง hyper นี่แหละ เดี๋ยว แต่ก็จะให้มันอยู่ในร่าง Ultra ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนมาเป็น Hyper เนาะ ตอนนี้มันหมุนนานมากนะ เพราะตอนนี้คนกำลังเข้ามาแบบลุมสุ่มตู้ตอนนี้มาก <laughs> แล้วคนเข้าเซิร์ฟตอนนี้เยอะมาก เออแบบมันเลยรู้สึกหน่วงๆนิดนึงนะครับผม นานมากเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวขอตัดภาพตอนไปใส่เกียร์อะไรแล้วก็เดี๋ยวไปทดลองตัวละครกันนะครับผม อ่า ผมรอมันมานานมากครับผม แล้วก็เข้าเกมใหม่อีกรอบ มันเป็นอะไรที่นานมาก เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับทุกคน ขอไว้รีวิวรอบหน้านะครับผม ผมขออนุญาตไปปั้นให้มันเป็น Hyper Max ก่อนนะครับผม ตอนนี้มันหมุนมาก เดี๋ยวค่อยกัน ค่อยมารีวิวกันใหม่นะครับ แล้วก็น่าจะเจอกันตอนคลิปที่จะมาสุ่ม อ่า ชิองนะครับผม แล้วก็จะมารีวิวตัวนี้ด้วยเนาะ แล้วก็รีวิวชิองด้วย เดี๋ยวขออนุญาตไปเจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบายครับ